มาดูกันครับคู่นี้ระหว่างหนุ่มอุบลกับหนุ่มเปอร์เซียครับ หาจังหวะจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับช่วงแรกครับดูชั้นดูเชิงกันก่อนครับแหมเพชรนรินทร์นี่พกปืนขึ้นมาสองกระบอกเลยครับ
แต่ควักมายิงไม่ได้นะครับเพราะเป็นรอยสักครับ โอกาสแน่นเลยทีเดียวครับโซรุกครับก็น่าจะรู้ครับว่าเพชรนรินทร์เป็นยังไงครับ
ก็รู้ ส่วนเพชรนรินทร์เองก็จะประมาทไม่ได้ครับดูครับถีบเข้าหน้าครับโซรุต
แต่เสียงเฮดังจริงๆครับอาวุธของเพชรนรินทร์ที่ออกไป
โซรุตก็ไม่เบาครับ
อื ม
น่าจะมีพรรคพวกจากอิหร่านมาช่วยกันเชียร์ครับเพราะช่วงนี้เนี่ยนักมวยอิหร่านนี่ แท <laughs> บจะเดินชนกันเลยครับในเมืองไทย
แม่ ขยับยังไม่ออกนะครับเพชรนรินทร์
คิดอะไรไม่ออกก็ควักปืนที่เอวนั่นแหละครับ
โอ้โหตอนนี้ยังหาจังหวะไม่เจอครับเพชรนรินทร์ครับ โซรุกนี่ชิงออกก่อนทีบขวาไปอีก
เหมือนจะเร็วกว่าหนึ่งจังหวะนะครับโซรุตครับแม
โอ้โห
่ โอ้ยถีบหน้าครับ ปักศอก โอ้เพชรนรินทร์จะเดินทื่อๆไปไม่ได้แล้วครับ
โอ้อย่าปล่อยให้นำเยอะนะครับเดี๋ยวได้ใจครับ
มีเลือดหรือเปล่าครับ
แม่ทีเป็นยับเลยครับโซรุกครับฮุกซ้ายไม่โดน
โอ้ปักศอกอีกครับ
ชิงออกก่อนเลยครับโซรุกครับ แม่และผ่านี้มีรอยปูดมาเล็กๆครับเจอศอกของเพชรนรินทร์
หมัดซ้ายครับอ่า โอ้หมัดหนึ่งสอง
โอ้โหเตะซ้าย
อ้าวโดนหมัดโดนหมัดสวนครับเหมือนกันครับ
อาจจะยังจูนเครื่องไม่ติดนะครับเพชรนรินทร์ครับ
อือหือแข้งซ้ายครับโซรุตโอ้โหตั้งศอกอีก
โอ้วันนี้ไม่ง่ายครับจะต่อยกับโซรุก
โอ้ยเพชรนรินทร์ครับ โอ้ได้เข่าไปทีนึงเอ้า เททิ้งลงไปครับ ลุกช้าเลยครับโซรุตโอ้
โอ้โห
ย
ลุยกันต่อ
เสียบเข่าคืนครับเพชรนรินทร์อ้าวแม่ถอยเลยครับโอ้โดนเข่าเข้าไป
เอาเอาแม่มีเป่าปากครับโอ้ย เห็นหรือเปล่าครับเพชรนรินทร์เห็นหรือเปล่า เสียบเข่าซ้ายไป
ถีบยันเอาไว้ครับโซรุต เอาสับล่างครับเพชรนรินทร์
แยบเสียงเฮยังดังครับโซรุก
โอ้ยโอ
เอาหลุดโอ้โห
้ยโดนครับ
แม่ถ้าเดินเกมเร็วนี้อย่างนี้ดีกว่าครับเพชรนรินทร์ครับดีกว่าไปจดจ้องไปเล่นจังหวะชั้นเชิงกับโซรุกครับ
แทงขวามาครับเพชรนรินทร์โอ้ยโดนเข่าครับ
รีบลุกขึ้นมาเร็ว
อุ้ยแข้งขวามาอีกครับ โอ้ย เพชรนรินทร์แม่ต้องป้องกันตัวหน่อยครับ จะเดินทื่อๆไปคว้าตีนี่มันไม่ง่ายครับ โอ้ทีมงานมุมแดงเครียดครับ <laughs> โอ้ยโดนหมัดอีก
โอ้หาจังหวะไม่เจอครับเพชรนรินทร์ครับพยายามจะต่อยขวาเจอทีบไปแล้วเอ้าสับไปที่ต้นขาครับชี้มาบอกให้สับมาต่อครับ
อ่ะวงในครับตีได้ไหม โอ้ก็ตีไม่ได้ครับเพชรนรินทร์ครับ แหมโดนโซลุตั้งขวางเอาไว้
โอ้ทำอะไรไม่ได้นี่แกรวบเลยครับโซรุก ตีครับเนื้อครับเอาแม่ชุดนี้ต้องเอาให้ได้เอาให้อยู่เอาโดนจับพลิกลงไป่อีก
ไม
แม่กำลังจะมาดีๆครับ
ลื่นจริงๆครับโซลุตถือว่าใช้ได้เลยครับ ดูครับลัดตี แหมชิงทำก่อนโอ้
โอ้ยเจอศอกครับโอ้โหลูกนี้
ย
โอ้โห
นี่แหละครับเดินทื่อไปหน่อยครับเพชรนรินทร์
แม่ ภาษาสนุกคุณบอกว่ากำลังจะเข้าเบรกแล้วครับโดนเบรกเลย
โอ้พลาดครับแหมเปลี่ยนเลยครับ <laughs> ขาวเปลี่ยนเลยครับ
ตอนนี้โซรุนี่ต่อยสบายขึ้นเยอะเลยครับได้นับไปแล้ว ตีโอ้โหอัปเปอร์คัต
โอ้ย แต่จะไล่ปีบีวงในอย่างเดียวนี้ไม่น่าจะเอาโซรุสอยู่แล้วล่ะครับเพชรนรินทร์
เกมการชกอย่ามาหน้าเดียวครับเพชรนรินทร์โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับ รัดดีรัดแน่นจริงๆครับโซรุกเอาโดนเททิ้งลงไป
ก็ไม่มีผลอะไรครับเททิ้ง โอ้
เอาเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แหม หาตัวไม่เจอครับ โอ้โดนแยกเขี้ยวยิงฟันไปครับเพชรนรินทร์
โดนซ้ายอีกแล้ว ศอกซ้ายโอ้ร่วงเลยครับ โอ้โหนับเดียวนี้เปลี่ยนเกมเลยครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟครับเอ้าแม่เวียงหมัดไม่โดน โอ้ก็หมดเหมือนกันนะครับโซรุกครับ
เพชรนรินทร์ยังไม่หยุดครับ โอ้โซรุสยังได้ข่าวอีกชุดหนึ่งครับโอ้โหเอาแลกหมัดกัน
โอ้ยเอาตีสวย ชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับวันนั้น
โอ้ยต้องเอานับคืนให้ได้ครับเพชรนรินทร์ โอ้ยมาเจอศอกอีกแล้ว
มาฉาบฉวยนะครับโซรุกครับไม่ปะทะแล้ว โอ้การบ้านใหญ่โจทย์ใหญ่ของเพชรนรินทร์แล้วครับ วงในดูครับโอ้ชิงออกก่อนครับโซรุก เสียจังหวะก็รวบไว้ก่อนครับ
อืมหืมเพชรนรินทร์ครับ จะทำยังไงครับไล่ไม่จนสักทีครับ
ใช่อย่างว่าครับเกมมันบีบให้เดินครับก็ต้องเดินครับโอ้โหเข่าดีครับ
โอ้ดีครับถอยครับโซรุสโอ้
เอ้าโดนฮุกซ้ายอีก
โอ้แต่แกถอยมาแกก็มีโต้ตลอดนะครับ ดูครับ จับตีครับเพชรนรินทร์
โอ้ก็แรงไม่มีเหลือเลยครับโซรุครับดูจากอาการของแกตรงนี้ครับ
อาการ โอ้แต่แกก็มีโต้ตลอดครับแม่
อ้าวเสียหลักครับโอ้โหแข้งขามันอ่อนลงไปแล้วครับ โอ้เดินเข้าไปที่โอ้ยลูกนี้ครับเจอแทงจะจับหรือเปล่าครับ
ตัดจับครับ ไม่นับครับกรรมการไม่นับครับ โอ้กองเชียร์กันตะโกนโซรุสโซรุสครับ
อ่ะไปกันต่อครับ เดินเหมือนเดิมครับเพชรนรินทร์โอ้โหเอาเจอซ้าย
เอาโดนหมัดเอาโดนศอกครับเอา
ขยับไป
โอ้โอ้
โอ้โห
ย
ปั๊มซ้ายปั๊มขวาปั๊มหน้าปั๊มหลังครับ ต่อยขวายังไม่โดนอ่ะโดนบิดล้มลงไป
อ่าโซรุสช่วงนี้น่าจะรักเพชรนรินทร์แล้วล่ะครับขอกอดหน่อยครับ
โอ้โหเตะซ้ายแรงครับโซลุครับลูกนี้ เพชรนรินทร์ไม่สนใจครับพยายามเดินมาปั๊มในก็คงเห็นเลยครับว่าโซลุกตอนนี้เรี่ยวแรงไม่ค่อยดีแล้วจะเป็นอย่างที่เห็นหรือเปล่าครับ เดินเข้ามาครับยกกาสูงสูง
โอ้ยโดนมาซ้ายเข้าไปอีกเอาถีบยันเข้าไปอีกเอา
อ่ะลุกมาว่าต่อครับชีวิตต้องสู้ โอ้ยลื่นอีกแล้วโอ้โห แหมไม่ได้ใส่สเก็ตครับทำไมมันลื่นอย่างนี้
โอ้ตามตามเอามั่นใจหรือเปล่าครับเพชรนรินทร์ไม่ได้ครับต้องตัวเองโดนนับไปครับ
ทีมงานก็บอกให้เดินครับเพชรนรินทร์ครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว แต่ตอนนี้ทำไงก็ได้ครับให้อยู่ห่างๆครับ
โอ้ดูดูครับขอแต่นวมอย่างเดียวครับโซรุสครับ
ไม่แตะจ้ะไม่แตะจ้ะเดินต่อ
เอาไม่แตะกัน โอ้แล้วก็เป็นดาวรุ่งเปอร์เซียครับโซรุสอักบาลามาลากิชิครับ